สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้มาเลาะฮั้วเลาะสวนจักหน่อยเนาะ หลังฝนตกนะครับ ถิ่มช่วงมาสี่ซ่าห้ามื้อ ตกมื้อวานนี่นะครับ น้ำเบิ่งแปลงหญ้าที่ตัดออกไปนะครับ แล้วก็สิเอาปุ๋ยหมักมาใส่เนาะนะครับ ส่วนทางนี้เป็นสวนของบ่าวสอนท่าไร่เจมดเนาะนะครับ เกษตรผสมผสานคือกัน มีคลองใส่ไก่ มีบ่อน้ำ แต่ว่ามื้อนี้สิบ่พาเบิ่งดอก สิพาเบิ่งอันนี้ มีของเป็นตาเบิ่งกว่านี้นะครับ เป็นของประหลาดประหลาดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งอีหยังนะครับ เนี่ยพี่น้อง ปลีกล้วยประหลาด ที่จริงกล้วยกอนี้เป็นกอ กล้วยที่กอใหญ่กอสูงนะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าไปเผลอตัดให้งัวนะครับ ตัดไปจนเหี่ยน เหลือแต่ตอกุดุดกุดิด มันละขึ้นมาใหม่ มันอาจจะเป็นกล้วยที่บ่สมบูรณ์หรือจะได้ไม่ทราบ พอถึงเวลาออกปลีนะครับ เขาจะเป็นจังซี่บ่เนี่ยนะครับ เนี่ย กาบของปลีนะครับ กาบของปลีกล้วยเนี่ย นะครับ พอปีนออกมาแล้วมาเป็นใบไหม พี่น้องเนี่ย โอ้ กลายเป็นของสวยของงามเลยบ่เนี่ย นี่เป็น นี่ อันนี้เป็นใบน้อยๆ อันนี้เป็นใบหลายนะครับ พี่ กาบกล้วยกลายเป็น ไอ้ กาบปลีกลายเป็นใบ <laughs> นะครับพี่น้องเนี่ย ถือเป็นของแปลกชนิดหนึ่งเนาะนะครับ โดนๆจะเห็นนะครับ นี่ นานๆทีจะมีครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ถือเป็นการผิดธรรมชาติ ที่จริงก็บ่ผิดดอกพี่น้อง เพียงแต่ว่ามันแสดงอาการเด่นชัดขึ้นซื่อๆ จริงๆ ไอ้กาบกล้วยกับกาบปลีเนี่ยก็เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อมันเป็นดอก ใบของกล้วยเนี่ยครับก็เปลี่ยนมาเป็นกาบเพื่อหุ้มต้นอ่อน หุ้มผลอ่อนไว้นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นธรรมชาติเนาะ แต่ว่าคนเฮานะครับ เห็นอีหยังแปลกหูแปลกตานะ พากันตีใส่แต่แนวเดียวโลดดอก มันก็คันมันเผยแพร่ไปนี่ก็บ่แน่แล้วนี่ก็ได้ ธูปเทียนอ้อมเต็มอยู่บ่จักละ ผ้าแดงผ้าขาวบ่จักละ <laughs> กลายวันที่ 16 มาแล้ว อด <laughs> รอบหน้าพุ้นละ นะครับ นี่พี่น้องนะครับ เมื่อกาบปลีกลายเป็นใบกล้วย หรือใบกล้วยกลายเป็นกาบปลีนะครับพี่น้องนะ นะครับ ต้นบ่สมบูรณ์นะครับพี่น้องเนี่ย ขึ้นจากตอนะครับ ขึ้นจากตอที่ตัดนะครับ ที่จริงมันต้นใหญ่อยู่ แต่คนงานมาตัดไปให้งัวเบิดนะ มันก็เลยขึ้นมาใหม่นะครับ เมื่อครบอายุจะออกหมากออกผล ก็เลยออกมาในลักษณะนี้นะครับ นี่ ถือว่าเป็นของแปลกชนิดหนึ่งเนาะเนี่ยนะครับ เขียวๆ แล้วก็ลงมาเป็นแดงๆ เป็นกาบปีนะครับ นี่พี่น้อง ตัวนี้ก็ส่วนปลายแหวกออกมานี่ ปลายปีนี่ก็แทนที่จะงุ้มเขาดีๆ คือจั่งตัวอยู่ในบ่ครับ แหวกออกมาข้างนอกกลายเป็นใบนะครับ พอปีของเขาใหญ่ขึ้นนะครับพี่น้อง กาบตัวนี้ก็จะแงะออกแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้แหละนี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ก็ถือว่าสวยงามไปอีกแบบนะครับ เป็นการตกแต่งของธรรมชาติเนาะนะครับ บ่มีอิหยังมาดลบันดาล บ่มีหยังละ เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ นะครับ นะ แต่มะพร้าวต้นหนึ่งมีหกยอดเจ็ดยอดกันยังมีเนาะนะครับ อันนี้ก็เรื่องของปลีกล้วยนะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้อง <laughs> เห็นมันแปลกหูแปลกตาดี สวยงามนะครับ น่ารักไปอีกแบบนะครับ คันบ่สูงสิปลูกหน้าบ้านเป็นกล้วยประดับได้เลยเด้นี่ แต่ก็อย่าเสี่ยงเถาะ เดี๋ยวหัวคันไดบ่แห้ง ผู้นั้นไปผู้นี้มา นี่พอมันเป็นใบใหญ่ปั๊บ สีแดงๆ ก็จะเหลือแต่อยู่ขอบนี่เด้บัดนี้ นะครับ สีแดงๆ เหลือแต่อยู่ขอบ ข้างในก็เป็นสีเขียวไปนะครับ พอเป็นใบใหญ่ขึ้นก็จะกลายเป็นสีเขียวแล้วนี่ อันแดงๆ ก็คือขอบปลีนั่นเองนะครับ เข้าไปทางในก็ได้แห้งแดงงามบ่เนี่ย เอา อย่าฟ้าวไปเลิกมัน ให้มันแย้มออกตามธรรมชาตินะครับ ขืนไปซอยมัน เดี๋ยวมันจะบ่เป็นของประหลาด <laughs> อ่ะ อันนี้ก็เป็นแปลงปลูกกล้วยเนาะ คะน้าใหญ่นะครับพี่น้อง ดันขึ้นมาเป็นคะน้าสีใหญ่ๆ แล้วก็ปลูกกล้วยปลูกของใส่นะครับ มีต้นจานเนาะ ยายแก้วเอาต้นจานมาปลูก ดอกจานสีแดงๆ นะครับ นอกจากต้นจานแล้วก็มีต้นมะม่วง มะม่วงปีกายได้กินหมากแล้ว เป็นแก้วขมิ้นพุ้นเด้นะครับ มาลอยออกหมากอยู่แก้มหมู่อยู่นี่ มะม่วงกำพร้าซ้ำดอก <laughs> เนี่ยต้นนี่พี่น้อง หมากดกเต็มต้นอยู่บางแรง เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาใส่ให้แล้วนี่ นี่ครับ เป็นแก้วขมิ้นเนาะ ตะไคร้มีแต่กองามๆ ส่วนต้นนี้อยู่มุมนี้ยังบ่ทันออกหมาก บ่ทันออกหมาก ฟากนี่ของบ่าวสอนทาไลเป็นจังไดนี่ โอ้ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ สวนเพิ่นบ่าวสอนทาไลอยู่นะ หมากแต้น้ำพี่น้อง หมากแต้น้ำ หน่วยเปแปรม่นๆ น้ำหลายๆ สมัยดำนานี่หล่นใส่ไฮ่นานี่เหยียบแซวซะ <laughs> เอาปลูกต้นยางนาไว้พี่น้อง ปลูกไว้ห้าต้น บ่ฮู้ว่าเหลือจักต้น มันเห็นเบิ่งก่อน เป็นยางนาที่หยอดเชื้อเห็ดเรียบร้อยแล้วเด้ หยอดเชื้อเห็ดไอ้ละโงกเรียบร้อยแล้ว อ่านว่าสิเก็บเห็ดละโงกซั่น นี่ปลูกอยู่นี่ต้นหนึ่ง อยู่นี่ต้นหนึ่ง มับเรียบร้อย เหลืออยู่นี่ นี่ เห็นแล้วบ่ ยางนา ต้นยางนี่พี่น้องเนี่ยนะครับ เป็นกล้ายางที่เขาหยอดเชื้อเห็ดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ เดี๋ยวจะมีการมาปรับปรุงอยู่ คาดว่าจะได้เก็บเห็ดอยู่ดอกบัดนี้จังใด ส่วนอันนี้กกทม ตระกูลเดียวกับกระท่อมพี่น้องครับ ใบของเขาก็เฮ็ดให้เมาได้คือกันเด้นี่นะครับ ผู้ใดมาถามหากระท่อม ผู้ใดมาถามหากระท่อมก็สิได้เอาใบทมเนี่ยละให้ <laughs> หลายต้นนี่ นี่ต้นที่สองยังพี่น้อง ยัง ยางนานะครับพี่น้อง ต้นยางนะครับ ที่หยอดเชื้อเห็ดละโงกเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกปีสองปีคาดว่าจะได้เก็บเห็ด ที่จริงปลูกไว้ห้าต้น เหลือจะต้นเดียวนะครับ นะ มีโอกาสจะหามา ใบมันเต็มเบิดนี่แหละ ปลูกไว้เนาะ สู่ลูกสู่หลาน ลูกหลานใหญ่ขึ้นมาก็ โอ้ย ไปเก็บเห็ดสวนพ่อใหญ่ไร่ มะลางพ่อใหญ่ไร่ปลูกไว้ ตอนนั้นเป็นมะลางเรียบร้อย <laughs> ต้นจานพี่น้อง ยายแก้วแฟมิลี่เอามาปลูก เจ้าน้อยก็สวนเฮาก็แดงอ้อมทีบจนแม่นเบิดเลยตามคันแดนนะครับนี่ อันนี้นาของไทบ้าน เขาเจ้าเพิ่งหว่านเขา นี่ของเฮา โอ้ ปลูกจักปีเฮือเท่าเฮือ 2 ปีบ่ 2 ปีนะครับ จานต้นนี่ แถวพุ่นก็มี โอ้ แถว ปลูกปีกายเดียวบ่ ปีเดียวซั่น ผู้เพิ่นปลูกว่า มันคือสิงามแต่ปีเดียว โอ้ หลายต้นนี่พี่น้อง จาน ดอกจาน ดอกจาน ดอกสีแดงๆ ม่วงๆ นี่ล่ะ นี่ ต้นงามแน่ ต้นบ่งามแน่ มีเบิดนะ มีต้นหนึ่ง จาน พี่ อยู่ในพี่อีกต้นหนึ่ง แต่ปรากฏว่าไปอยู่ในเขตที่ของแทนคุณหวานไทยซะละ บ่เป็นหยัง อ้าว ยายแก้วมาเกี่ยวหญ้าพร้อม พ่อคนเกี่ยวหญ้านำมัน เอาหญ้าไปให้งัวนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะพาเบิ่งปลีกล้วยประหลาดประหลาด แต่ว่าลวงตัวเลยมา จักต้นจานจักหยังมีเบิดโลด เอานะครับ คลิปนี้ขอคงเท่านี้ซะก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ